อยากเติม Robux แบบคุ้มๆใช่ไหมร้านนี้เลย Robux Shop บริการเติม Robux ผ่านเว็บไซต์มีทั้งระบบ VIP Server สูงถึง rate 7และระบบเติม Robux แบบ ID Pass แล้วยังมีบริการ gift item map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ All Star อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มไปแนะนำร้านนี้เลยครับ r e s i Shop บริการรับฟาร์ม map King Legacy map Blox Fruits และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย แล้วยังมีบริการกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ All Star Tower Defense และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter ถ้าหากน้องๆ คนไหนอยากได้รหัสเวลตัน ทางร้านมีไก่ตันขายครับผมไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits และ map King Legacy ร้านนี้เลย r e s i Shop โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วย <laughs> อยู่กับผมเองครับ Sharky วันนี้เราไม่ได้อยู่กับเกม Last Pirate นะ เราอยู่กับเกม Bed War ครับผมนะปกติ Bed War มันจะอยู่ใน Minecraft ใช่ไหมแม่งผมเห็นมันอยู่ใน Roblox อยู่เลย คนเล่นไม่ใช่น้อยๆนะครับผมคนเล่นเป็นแสนคน คนกดถูกใจเกมนี้แม่งเป็นล้านในเชี่ยโคตรเยอะเลยกูเพิ่งมาเห็นได้ยังไง โอเคครับในเกมนี้มีระบบนี้ด้วยฮะ Battle Pass ครับผมเฮียเป็นเกมแรกที่กูเห็นว่ามี Battle Pass ใน Roblox Battle Pass ก็จะเหมือนพวกขั้นใน Free Fire ใน ROV นั่นแหละใครเคยเล่น ROV Free Fire ก็น่าจะรู้นะ นี่ มีการเติมขั้นด้วย ไม่ก็รู้กี่ Robux นะ ตัน50ขั้นวะทุกคนได้อะไรเนี่ย ลูกบอลสีแดงกับตัวละครเลย ตัวละครนี่โคตรน่ารักเลย โอเค ช่างมัน โอเคครับผม มันมีระบบให้เลือกตัวละครด้วยฮะ แม่งมีให้เลือกหลายตัวละครมากเลย นี่โอ้โหมีทั้งชาวไร่นักธนูเต็มไปหมดเลย เราเลือกตัวไหนดีวะ แม่งมีหลายตัวมากตัวไหนดีมั้งวะทุกคน กูไม่รู้อะไรสักอย่างเลย โอเคครับผม เลือกได้แล้วฮะ แต่แม่งมันเสีย Robux เว้ย กูก็นึกว่าให้ใช้ฟรีไอชิบหาย399 Robux โอเค ใช้ไปเลย ผมใช้เป็นนักธนูนะมันยิงได้3นัด น่าจะดีนะ กูไม่รู้หรอก กูซื้อไปงั้นแหละ Robux มันเหลือ พอดีรวย <laughs> ล้อเล่น ไอ้เหี้ย Robux เหลือ 3,000 เองโอเคครับผมเข้ามาในเกมแล้วฮะโหมดที่ผมเล่นก็จะเป็นโหมดแบบตีเตียงธรรมดาแหละหนึ่งทีมก็จะมี4คน แต่ผมลง rank แล้วนะนี่เป็นโหมด rank นะครับทุกคน rank กูก็ rank ต่ำสุดนะ <laughs> rank ต่ำสุดโอ้โหโคตรกากเลย อันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เก็บเพชรเก็บ iron อะไรเราไป เล่นเหมือน Bed War ใน Minecraft นั่นแหละ เกมนี้ก็จะเป็นมีโหมดพวกโหมดอะไรวะ Lucky Block อะทุบ Lucky Block แล้วได้ของอะไรเงี้ยแล้วก็โหมดแบบ 30v 30เดี๋ยวตาหน้าไปเล่นโหมด 30v 30 ดีกว่า โอเค เราซื้อบล็อกแล้วก็ต่อไปเลยดีกว่า ไปกลาง เพื่อนต่อไปแล้ว แล้วกูไปนี่ก็ได้วะ เราจะไปเก็บเพชร <laughs> อุ้ยเพชรอยู่ตรงนั้นครับกูไปแล้วโหอย่าแย่งกูเพื่อนอย่าแย่งกู เพื่อนเอาไปแล้ว โอเคครับผมเราเล่นแบบรวดเร็ว เราจะไปทุบเตียงแม่งเลย <laughs> ตอนเด็กๆกูก็เล่นงี้แหละแม่งเล่นแบบเร็วๆแล้วไปทุบเตียงมัน มึงคอยดูมันหัวร้อนแน่นอน <laughs> ไม่ต้องเล่นครับผม มากูยอมตายครับผมกูต้องฆ่าได้สักคนหรอวะมึงดาบหินเหรอมึงดาบหินเหรอกูดาบไม้มาดิครับผมแตกหนึ่งเฮ้ยกูฆ่าได้หนึ่งตัวเฮียโคตรเก่งเลยป่ะเฮ้ยมันอะไรอะอะไรเอ่ยมาเหรอหัวเราะแม่งเลย <laughs> เฮ้ยนี่แหละ <laughs> โคตรเกรียนเลยแม่งเฮ้ย ใกล้จะครบ40 iron แล้วครับผม40 iron จะเอาไปแลกคันธนู จะเอาไปยิงฮะเพราะว่าเราเอา skill ยิงธนูรัวๆมาฮะเอาแม่งเอ้ยต้องใช้ลูกธนูอีกครับผม ลูกธนูมันใช้เท่าไหร่วะเก็บให้ครบ20อันแล้วกันเอ้ยตอนนี้ทีมเรา up อันนี้แล้วทำให้ drop iron ไวขึ้น1ขั้น นี่ฮะ ลูกธนูโอ้16 iron ได้8อันเนี่ยเฮ้ยมีคนมาบุก กูยิงแม่งยิงไม่โดน เอาอีกสักนัดเอาโดนฮะเอาลุมมันเพื่อนกูยิงเข้าไปเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยเหรอโอ้เพื่อนกูตายเรียบเอ้ากูยิงอะไร เฮ้ย เอาสไลด์มาล้างตากูทีเฮ้ย ยิงไม่เคยจะโดนโดนนัดเดียว พร้อมแล้ว กูสายเดี่ยวด้วยเอาสีไหนก่อนดีวะทุกคนโอ้สีแดงยังไม่แตกฮะสีอื่นแตกไปหมดแล้ว สีแดงอยู่ตรงไหนวะโอ้อยู่โน่น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่สีแดงเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นกูไม่มีเกาะโอ้โหมันตีผมทีละ40เรียบร้อย มันดาบเพชรด้วยเหี้ยมึงฟาร์มไวอะไรขนาดนั้นโอ้เอ้าชิบหายบ้านผมแตก <laughs> เพื่อนทำไมป้องกันบ้านไม่ดีเลย แม่งเอ้ยตายแล้วตายเลยนะรอบนี้ไม่เกิดใหม่แล้วเราต้องแบบฟาร์ม iron แล้วก็ซื้อเกราะมาใส่จะได้ตัวหนาๆหน่อยเราต้องอยู่กับเพื่อนไว้ฮะ <laughs> จะได้มีเพื่อนเยอะๆจะได้ไม่ตาย โอเคตอนนี้ผมมีชุดหนังแล้วก็ดาบหินดาบกากๆแม่งเอ้ย เฮ้ยสีแดงก็แตกไปแล้วนี่หว่าใครไปทุบวะโคตรเยี่ยมยอดพระเจ้าจอร์จเลย <laughs> มากูเล็งระยะไกลซอยเข้าไป ซอยเข้าไปไม่เคยจะโดนโอ้โหกูไม่ถูกกับธนูจริงๆว่ะ อะไรที่เป็นการยิงนี่กูไม่โดนอะไรเลยเอ้ยโดนแล้ว15 กับ 5เอาไปอีกสักดอกนี่ กดค้างมันจะยิงออก3นัดนะ skill ของตัวละครนี้โดนครับผมเฮ้ยใครปีนขึ้นไปวะกูสอย สอยเอาไอ้เหี้ยล่วงมาก่อนเอาตายโง่จริงๆเลยมึงนี่ล่วงมาตาย <laughs> ยิงเข้าไปเอามึงล่อกูเหรอ ไม่โดนเลย สีแดงมันห้าวมากๆครับผมมันคุมกลางได้แล้วมันมีของไงมันมีพวกชุดเพชรโอ้โหดาบเพชรไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยเนี่ยมึงเจอลูกคันธนูกูสอยเข้าไปนี่โดนจังๆโอ้โหแม่งเอ้ย damage โคตรน้อยเลยเฮ้ยใจเย็นมาโน่นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนช่วยกูเรียบร้อยผมตายแล้วครับผมโอ้โหไม่เกิดใหม่แล้วจัดการมันเพื่อนลุมมาดิเอามาดิสวยเพื่อน เอามาดิสวย เฮ้ยตอนนี้เหลือ2-1แล้วว่ะเฮ้ย มีสิทธิ์ชนะฮะท่านผู้ชมแล้วมาดูกันจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยสีแดงมาโอ้โหเชี่ยชุดเพชรชุดเพชรดาบเพชรเอาตกไปแล้วลาก่อนเราชนะแล้วครับผมเฮ้ย มันมีลูกโป่งเดี๋ยวอุ้ยมันปา ender pearl ขึ้นมาโอ้โหมันปาดวงตาขึ้นมาเอาเพื่อนกูร่วงแล้วเหลือ 1-1 แล้วครับจังหวะนี้ว่ายังไงชุดเพชรกับชุด iron เรียบร้อยครับผมแม่งเอ้ยสีแดงแม่งโกงที่ผายเลย โอ้โหชุดโคตรโกงดาบเพชรด้วยเฮีย ใครจะไปชนะมึงวะ โอเคครับผมกลับมาที่หน้าล็อบบี้เปลี่ยนตัวละครดีกว่าฮะกูไม่ค่อยถูกกับนักธนูเท่าไหร่เลยวะยิงไม่โดนเลยไอ้ชิบหายเอาตัวนี้ดีกว่าครับผมตัวนี้บวก damage บวก speed แล้วก็บวกเลือดรีเร็วอ่ะรีเลือดเร็วอะไรประมาณนั้นจัดไปโอ้โหเกือบ400 Robux ไอ้แค่2ตัวก็เสียไป800แล้ว ใส่ไปเลยครับผมตัวละครอยู่ไหนวะนี่สวมใส่กูถอดชุดด้วยไม่ชอบ โอเคครับเข้ามาแล้วฮะผมเล่นเป็นโหมด 30v 30 นะบอกเลยเครื่องพังไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะเลยโอ้โหดูโอ้โหวิ่งกันมาเก็บ iron เพื่อน <laughs> ฟาร์มกันต่อครับช่วงแรกๆโอเคมี40กว่า iron ละเดี๋ยวไปซื้ออะไรป้องกันบ้านดีกว่าเอาเป็นไม้นะ ไม้น่าจะดีกว่าพวกได้พวกขนแพะ ป้องกัน ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูป้องกันแล้ว นี่ใส่ให้หมดเลยเหลืออีก4ชิ้น วางเข้าไปวางแม่งมั่วไปหมดเลยโอเคครับกลับไปฟาร์มกันต่อฮะ ฟาร์มมาสักพักแล้วครับผมตอนนี้ของก็พอมีแล้วเรามาซื้อไอ้นี่ดีกว่านี่สัตว์เลี้ยงที่ผมบอกไปนี่ซื้อมา2ตัวก่อนปกติมันครบ4ตัวนะ ตอนนี้มี2ตัวและ damage เราจะแรงขึ้นมาแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นถ้ามี4ตัวนะบอกเลยเทพพระเจ้าเฮ้ยโคตรโกง จัดไปครับให้ครบ4ตัวนี้ หน้าสีส้มสีฟ้าสีชมพูสีขาว โคตรโกงเลยทีนี้กูมีชุดเพชรดาบเพชรแล้วด้วยตอนเนี้ย เดี๋ยวฟาร์มต่อยาวๆครับผมอยากจะมีชุดแบบมรกตแล้วก็ดาบมรกตอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้ผมพร้อมที่จะบวกแล้วฮะ เราจะไปบุกฝ่ายตรงข้ามแล้ว เอาฝ่ายตรงข้ามบ้านแตกแล้วเราเอาเตียงพังไปแล้วอ่ะกูยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยเออกูไปฆ่าคนดีกว่ากาโดดโอ้โหเชี่ยเกือบตก ตกนี่ฮาเลยนะไอ้สัสกูฟาร์มใหม่หมดเลยเนี่ยโอเคครับผมไป จะมีคนให้เราบวกหรือเปล่าใครมาวางบล็อกหาอะไรเต็มเลยโอ้โหกูอยู่แต่ในบ้านออกมาทีนี่บล็อกเพียบเลยไอ้ชิบหายเอ้ยเราไปฆ่าสีฟ้าครับผมนะตอนนี้ผมอยู่สีแดงนะเราจะไป Ender Pearl บุกบ้านแม่งเลย โอเคตอนนี้มี2ก้อนเอาชิบหายหลุดมืออู้เกี้ยวดีนะไม่ตกตายอีกลูกหนึ่งครับผมไปกูมาแล้วฐานสีน้ำเงินเนอะ เอ้ยมีใครฆ่าหรือเปล่ากูเอา TNT มาฝากเอาไปแดกละกัน TNT อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงผู้สาว จะมาตีพี่หรือเปล่าโอเคอย่ามาขัดขวางเลยดีกว่าพี่ชุดเต็มชุดมรกตเลยนะเว้ย ตกใส่ เราวางเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิครับคุณผู้หญิงเอาห้าห้าให้สองให้สองเฮ้ยดาบกูแรงกว่ามึงเยอะน้องสาวเอาว่าไงชุดเพชรอ่ะห้ามันไม่กล้าสิ นี่กูบ้านบึ้มเนี่ยเอ้ยกู วาง TNT ต่อเฮ้ยใครขึ้นมาวะฮ่าจะเอาเหรอนี่ฟันล่วงไปซะ ติดไฟด้วย บอกเลยตอนนี้ผมโคตรก๊อต บุกเดียวครับผมเราไม่ต้องการเพื่อนฮะแต่มีเพื่อนก็ดีนะชิบหายกูก็กลัวตายไปนะเว้ยเอามาดิครับมาดิครับมาดิครับ อาจะไปไหนเฮ้ยไม่กล้ากับกูสักคนเลยเหรอมาดิให้ลุมเลยเอามา ให้ทุกตัวครับผมฟันล่วงไปหนึ่งฮะตายมาดิมาดินี่เวลาเราฆ่าคนได้บวก HP ให้เราด้วย นี่ไงข้อดีของสัตว์เลี้ยงเรา เนี่ยเห็นสายมันไหม มันบัฟให้เราอยู่เพิ่มความโหดก็มาดิครับผม กูตีกระเด็นไปนู่น <laughs> ตีกระเด็นขึ้นฟ้าเลยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้โอ้โหตายเชี่ยผมไม่ได้เอาลูกโป่งมา โอ้โหลืมไป ถ้าเอาลูกโป่งมาเราจะลอยขึ้นมาได้นะโคตรเสียดายเลย กลับมาอีกรอบครับผมนะเฮ้อ หลังจากที่ไปฟาร์มมาแป๊บหนึ่งตอนนี้เอาลูกโป่งมาด้วยแล้วเอ้าบ้านกูแตกก็เหรอวะ อ้าวเตียงกูแตกไปตอนไหนวะเนี่ยโอ้โหถ้าตายแล้วตายเลยนะไปกูบุกเดี่ยวอีกแล้วมา ตายก็ตายดิว่ากลัวซะที่ไหนอ่ะตอนนี้ก็โหดพอตัวแล้ว มันเห็นเราแล้วฮะอุ้ยมันขึ้นมาหากูแล้วมันก็โอ้โหเชี่ยดาบมรกตด้วยโหมันฟูกว่าผมอ่ะเฮ้ยเจ้าไม่เป็นไรกูมีลูกโป่ง <laughs> นี่ไงข้อดีของลูกโป่งลอยขึ้นไปใหม่ได้ มาแล้วสวัสดีเพื่อนนายมาตอนไหนวะเนี่ย เจาะลูกโป่งก่อนฮะลงไป เรามาช่วยแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนกูล่วงมาแล้วไม่นะโอ้โหเชี่ยมันไม่ล่วงเฮ้ย ทำไมมันกระเด็นตกไปวะก็มาดิครับผมจะหนีไปไหนเอามานี่เพื่อนเอามานี่เพื่อนเดี๋ยวกูช่วยนี่ซอยเธอจากข้างหลัง เอาตายไปซะ อย่าห้าว เฮ้ยโอ้โหตอนนี้ผมไม่มีลูกโป่งแล้วว่ะงั้นกลับไปเอาลูกโป่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวตกอีก งั้นกลับมาแลกลูกโป่งก่อนครับผมลูกโป่งมันใช้2มณีโอเคจัดไปเลย6ลูก เฮ้ยไปอุ้ยเอาบล็อกก่อนลืมบล็อกได้ยังไงนี่ของสำคัญแต่ไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เฮ้ยทีมผมมี10คนว่ะทีมผมเหลือ10ทีมมันเหลือ3โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้วไหมว่าใครชนะบุกเลยเพื่อนโอเค อุ้ยเหลือ2แล้ว ไวเกิน เอาเหลือ1เฮ้ยใจเย็นเพื่อนรอกูด้วย อะไรวะ ยังไม่ได้ไปถึงเหตุการณ์เลยจบซะแล้วโอ้โห ไม่รอกูเลยเหรอเพื่อนแต่ก็ดีครับผมที่เราชนะ โอเคครับผมสำหรับแมปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะใครอยากเล่นก็มาเล่นได้ มีหลายโหมดมากๆนะแมป Bed War น่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไปด้วย ไว้เจอกัน